3 พฤติกรรมลูกค้าที่ควรปล่อยผ่าน 1. หยาบคาย ลูกค้าไม่มีมารยาท ไม่ให้เกียรติคุณ พูดจาหยาบคาย คอมเมนต์เหวี่ยงเวียง ทำงานด้วยแล้วไม่มีความสุขเลยครับ 2. ชอบจับผิด จู้จี้จุกจิก งานของคุณไม่ว่าจะ perfect แค่ไหน เขาก็ต้องขอแก้ไขงาน และมักจะไม่แก้แค่ครั้งเดียว แก้จนลืม สุดท้ายเอาแบบแรกที่คุณเคยทำนะครับ 3. ขอทำฟรีเพราะรู้จักกัน ส่วนใหญ่ประเภทนี้มักจะเป็นเพื่อนกันครับ เขาไม่เห็นคุณค่าความสามารถของคุณ คุณก็ไม่ควรทำงานให้เขานะครับ คุณเห็นด้วยกับผมไหมครับ